วัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ นี่มาเสนอเมนูนึ่งปลาครับ นึ่งปลานิลครับ นี่ครับ นึ่งปลานิล นึ่งปลานิลใส่ผักครับ กระเจี๊ยบ เจี๊ยบเขียว กาดครับ มะเขือครับ ครับ เดี๋ยวมาปรุงเครื่องครับ เดี๋ยวเสียงเพลงมันดังครับ เดี๋ยวตัดออกก่อนครับ ปรุงเครื่องครับ เสียงเพลงก็ดังนะครับ ข้างบ้านมีงาน น้ำปลาครับ น้ำปลา ปลารสดีครับ ปลารสดีครับ หมักแค่นี้พอครับพี่น้อง เสียงเพลงดังจัง แจ่วปลาร้าครับ พริกสดครับ กับพริกกับกระเทียมครับ เดี๋ยวมาตำแจ่วปลาร้า ตำแจ่วปลาร้าครับ เสียงเพลงดังจังครับ ครับ ตำแจ่วครับ ตำลายครับ ห่อข้าวพร้อมครับ ห่อข้าวไปกินที่ทำงานครับ โอ้ เสียงเพลงดังจัง ครับ พริกเรียบร้อยครับ โอ้ เสียงเพลงโคตรดัง มันงานครับ ใส่ปลาร้าครับ ครับ แป้งนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย เสียงเพลงดังครับ เสียงเพลงดัง ครับ นี่ปลาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ รอกินพร้อมกันครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นึ่งปลาครับ นึ่งปลา นึ่งผักครับ นะครับ มีกระเจี๊ยบ มีมะเขือ กาดครับ แจ่วปลาร้าเป็นตัวเลยครับ มาครับ แซ่บๆ กันครับ นึ่งปลาครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับ